สวัสดีครับ Easy and Simple English และผม Tutor Word ยินดีต้อนรับทุกคนอีกรอบนะครับผม วันนี้เรากลับมากับหัวข้อ Everyday English Phrases อีกรอบนะครับผม ตอนนี้เป็นตอนที่ สาม แล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ช่วยกันสนับสนุนโดยการกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องนี้นะครับผม ก็อยากให้สนับสนุนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผม Tutor Word ทำคลิปภาษาอังกฤษดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะครับผมสำหรับวันนี้อย่างที่บอกเลยก็เป็นตอนที่ สาม แล้วนะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าวันนี้มีสำนวนอะไรมาฝากทุกคนกันบ้างครับ อันนี้ก็คือเลข สี่สิบเอ็ด นะครับผมก็คือข้อที่ สี่สิบเอ็ด นั่นเอง เนื่องจากว่าเราทำมาเป็นคลิปที่ สาม แล้วนะ ก็อย่างที่บอกเลยนะครับผมก็ต่อจาก สอง คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูนะ เดี๋ยวจะแท็กลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับผมไปกดดูกันด้วยนะ แล้วก็จะมีลิงก์ใน description เช่นกันนะครับผม อันแรกเลยนะครับ ข้อที่ สี่สิบเอ็ด นะ ผมบอกว่า I don't want to go. I don't want to go จะมีความหมายว่าฉันไม่อยากไป แทนที่เราจะพูดคำว่า I don't want to go เราสามารถที่จะย่อ want to เป็น wanna ได้นะ I don't wanna go. I don't wanna go อันนี้จะฟังดูเป็นธรรมชาติมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น แกรมม่า เนอะก็เลยอยากจะเขียนให้มันถูกต้องนิดนึง I don't wanna go ฉันไม่อยากไป ก็ถ้าเราอยากจะบอกชาวต่างชาติว่าเราไม่อยากไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งก็ลองพูดประโยคนี้ดูนะครับ I don't wanna go ฉันไม่อยากไป ประโยคถัดมาประโยคที่ สี่สิบสอง นะครับผม เราใช้ประโยคนี้เพื่อที่เราจะพูดว่าเราเนี่ยไม่ชอบมันนั่นเองนะครับผม ก็อย่างเช่น I don't like it. I don't like it. I don't like it ฉันไม่ชอบสิ่งสิ่งนี้ เราสามารถเปลี่ยนคำว่า it เป็นคำอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่น I don't like Joe ฉันไม่ชอบ Joe อะไรเงี้ย ไม่ชอบเสื้อคุณเลย I don't like your shirt เสื้อไม่สวยเลยอ่ะ ไม่ชอบนะ I don't like แล้วก็ตามด้วยอย่างอื่นนะ อย่างที่บอกนะครับ เป็นอาหารก็ได้ I don't like pizza ฉันไม่ชอบพิซซ่าอย่างเงี้ย ก็ได้นะครับผม ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะบอกว่าเราไม่ชอบอะไร ก็เอาสิ่งสิ่งนั้นไปใส่ไว้นะครับผม ประโยคนี้นะครับผม เป็นประโยคขั้นพื้นฐานเลย อย่างน้อยๆ ควรจะรู้จักประโยคนี้ไว้ ก็คือเราอยากจะบอกว่าฉันไม่รู้นั่นเองนะครับผม ถ้าอยากจะบอกว่าฉันไม่รู้ก็พูดง่ายๆเลยว่า I don't know. I don't know. I don't know ฉันไม่รู้นะครับผม พูดแบบนี้ได้เลยนะ ง่ายๆครับ อีกประโยคนึงที่คล้ายๆกับมันนะครับ ก็คือ I'm not sure. I'm not sure ฉันไม่แน่ใจ คำว่า sure แปลว่าแน่ใจ ถ้าบอกว่าฉันแน่ใจก็ I'm sure ถ้าจะบอกว่าไม่แน่ใจก็ I'm not sure แบบนี้นะครับผม ส่วนประโยคถัดมานะครับผมก็คือ I didn't know. I didn't know เราจะอ่านว่า didn't หรือ didn't ก็ได้นะ I didn't know. I didn't know ใช้ได้ทั้งสองอย่าง ถ้าเทียบกันกับประโยคเมื่อกี้ I don't know ก็คือตอนนี้ไม่รู้ ถ้าเราบอกว่า I didn't know ก็คือในอดีตอะก่อนหน้านี้ครับผมที่เหตุการณ์เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นไป แล้วเราไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ I didn't know แบบนี้ได้เหมือนแบบเขาเลิกกับแฟนแล้ว แกไปถามเรื่องแฟนเขาทำไม Oh, I didn't know ไม่รู้อ่ะ ก่อนหน้านี้ไม่รู้ ตอนนี้รู้แล้วเพราะเพื่อนเพิ่งพูดมาใช่ไหมว่ามันเลิกกับแฟนแล้วใช่ปะแต่ก่อนหน้านี้ไม่รู้ก็ I didn't know ประมาณนี้นะ ประโยคนี้นะครับผมเราไว้ใช้ถามข้อมูลของอีกฝ่ายครับผมขึ้นต้นด้วย what นั่นเองนะครับ อย่างเช่น What's your phone number? เบอร์โทรศัพท์ของคุณคืออะไร ถ้าเราถามอย่างอื่นแน่นอนก็เปลี่ยนแปลงได้ อย่างเช่น ปัจจุบันอาจจะถาม Line ใช่ไหมแบบขอ ไอ ดี หน่อย ไอ ดี อะไรหรออะไรเงี้ยก็ What's your Line ไอ ดี What's your Line ไอ ดี แบบนี้ก็ได้นะครับผม อย่างที่บอกเลยถ้าหากว่าจะถามถึงอะไรก็เอาชื่อของสิ่งสิ่งนั้นมาใช้ บางอันอาจจะไม่ได้เป็น ไอ ดี อาจจะเป็นชื่อก็ใส่คำว่า name แทน อย่างเช่น What's your Facebook name? What's your Instagram name? What's your Instagram ไอ ดี อะไรเงี้ย ได้ทั้งสองอย่างเลยนะ ถ้าเป็น ไอ จี อย่างเงี้ย โอเคเนาะ ประโยคนี้เป็นประโยคพื้นฐานนะ ถ้าหากว่าเราอยากจะไปบอกอีกฝ่ายว่าเราอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งก็ใช้สำนวน could I get could I get แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราอยากได้นะครับ อย่างเช่น could I get a glass of water? ขอน้ำสักแก้วหนึ่งได้ไหม ถ้าอยากได้อย่างอื่น อย่างเช่นอยากได้ปากกา could I get a pen? ถ้าอยากได้แก้ว could I get a glass? ถ้าอยากได้จาน could I get a plate? อย่างเงี้ย อยากได้อะไรก็ could I get แล้วก็ตามด้วยสิ่งสิ่งนั้นนะครับ ใช้ได้กับทั้งคนและก็ไปใช้กับที่ร้านค้าใช่ไหมครับ สมมุติเป็นเพื่อนก็ใช้ได้ เป็นร้านอาหารก็ใช้ได้แล้ว แล้วเวลาเราอยากจะไปซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่งเราไปถึงตรงด้านหน้าตรงนั้นแล้วตรงเคาน์เตอร์แล้วเราอยากจะได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกเขาอย่างเช่นเราอยากได้น้ำส้มใช่ไหมครับผมก็ could I get orange juice? อ่าน้ำส้มอ่านว่า orange juice นะ ไม่ใช่ orange juice นะ orange juice. Could I get orange juice? ขอน้ำส้มหน่อยได้ไหม แบบนี้นะครับ ถ้าเราถามชาวต่างชาติว่า What's going on? What's going on? อันนี้แปลได้สองอย่างนะครับ อันแรกนะครับเป็นประโยคทักทายก็เหมือนกับคำว่าเป็นไงบ้าง คล้ายๆเหมือน how are you นั่นแหละ แต่อันนี้จะเป็นทางการน้อยกว่านะครับ What's going on? ก็เฮ้ยเป็นไงบ้างในชีวิตนี้อะไรแบบนี้ เพิ่งเจอกันก็ทักทายแบบนี้ได้ วิธีที่ สอง หรือความหมายที่ สอง ของมันนะครับ สามารถที่จะแปลว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอยู่ เหมือนเราได้ยินเสียงอะไรสักอย่างมาดังมาจากอีกห้องนึงอย่างเงี้ย แล้วเราตะโกนไปถาม Hey, what's going on? เฮ้ย เป็นไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ประมาณนี้ได้นะครับผม เพราะฉะนั้น what's going on ได้สองความหมายเลยนะ ถ้าเราอยากจะบอกชาวต่างชาติว่าเราทำได้ เราก็พูดว่า I can do it. I can do it เหมือนเดิมนะคำว่า can ถ้าอยู่ในประโยคบอกเล่าแบบนี้เราจะอ่านเป็น can นะ I can do it. I can do it. ฉันทำได้ ฉันทำสำเร็จได้ ตอนนี้ไม่ว่ามันจะเป็นบริบทอะไรก็ตาม อย่างเช่น สมมุติว่าหัวหน้ามอบหมายงานมาให้เรา แล้วแบบบอกว่าทำได้ไหมแบบ I want this project by Friday อยากให้คุณทำโปรเจกต์เนี้ยเสร็จวันศุกร์เราก็แบบ uh, yeah I can do it. I can do it ฉันทำได้ ประมาณนี้นะครับผม ต่อมาเป็นประโยคคำถามนะครับผม ประโยคนี้เราอยากจะถามชาวต่างชาติว่า คุณชอบมันไหม ไม่ว่าจะถามในบริบทใดก็ตามนะครับผมก็ do you like it อย่างเช่นเราทำอาหารให้เขาทาน do you like it คุณชอบไหม เราทำ presentation ไปนำเสนอ เราก็ยื่นให้หัวหน้าเราดู เราอาจจะถามว่า do you like it คุณชอบไหม เราพาเพื่อนไปร้านอาหารร้านหนึ่งที่เรารู้จักแถวบ้านบรรยากาศดี เราก็ถามว่า do you like it แบบนี้นะครับผมขึ้นอยู่กับบริบทที่เราจะถามนะ ความหมายของมันก็คือ คุณชอบไหมประมาณนี้ได้นะครับ ต่อมาเป็นประโยคที่ถ้าหากว่าเราจะถามชาวต่างชาติว่า คุณอยากออกไปเที่ยวข้างนอกไหมคืนนี้ เราสามารถตั้งคำถามแบบนี้ได้นะครับ ก็คือ do you want to go out tonight? Do you want to go out tonight? อย่างที่บอกนะ want to มันเปลี่ยนเป็น wanna ได้ใช่ไหมเราดูไปในต้นคลิปนะ Do you wanna go out tonight? Do you wanna go out tonight? คุณอยากออกไปข้างนอกไหมคืนนี้ go out ก็เหมือนกับคำว่าออกไปเที่ยวนั่นแหละครับผม จะไปทำอะไรนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ ไปกินข้าว ไปเข้าบาร์ไปไหนอันนั้นแล้วแต่ Do you wanna go out tonight? ออกไปข้างนอกกันไหมคืนนี้อยากไปเปล่า อันนี้ใช้กระถามกับเพื่อนที่เรารู้จักที่สนิทหน่อยอะไรแบบนี้ครับ ก็ใช้แบบนั้นได้เนาะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนชาวต่างชาติของเรานะครับ พูดถึงอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราอยากจะบอกเขาว่า อืม ฉันจำไม่ได้อะเราก็พูดสั้นๆว่า I don't remember. I don't remember. อย่างเช่นจำเรื่องนี้ได้ไหมที่เราเคยดู No, I don't remember. หรือจำสถานที่แห่งนี้ได้ไหมที่เราเคยไปกันอะไรเงี้ยเราก็อืม sorry, I don't remember. ฉันจำไม่ได้อะแบบนี้ได้ เช่นเดียวกันถ้ามีชาวต่างชาติมาถามอะไรเราสักอย่างหนึ่งแบบ What's the name of this movie? สมมติหนังเรื่องนี้มันชื่ออะไรหรอ What's the name of this movie? เราก็ตอบ I don't remember. ฉันจำไม่ได้ อะไรแบบนี้นะครับผมได้เช่นกันนะ ถ้าหากว่าเราอยากจะบอกว่าอาหารอันนี้อร่อย เราสามารถพูดว่า it tastes good. Taste ตรงนี้จะมี s สองรอบนะครับ It tastes tastes it tastes good. แน่นอนว่าถ้าเราพูดเร็วๆมันก็อาจจะรวบได้ It tastes good มันรสชาติดีใช่ไหม It tastes good. It tastes good แบบนี้ได้ ถัดมาอีกประโยคที่ใกล้ๆกับมันเลยนะครับผมก็คือ I like it. เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าไม่ชอบ ตอนนี้เราพูดชอบมั่ง I like it. I like it. ฉันชอบมันนะ พูดต่อกันก็ได้นะครับ It tastes good. I like it. มันรสชาติดี ฉันชอบนะ ประมาณนี้ได้ครับ ถ้าเราอยากจะถามคำถามเป็นภาษาอังกฤษว่า คุณเห็นโทรศัพท์ของฉันไหม เราสามารถถามแบบนี้ได้นะ Have you seen my phone? Have you seen my phone? คุณเห็นโทรศัพท์ของฉันไหม เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ Have you seen my keys? เห็นกุญแจของฉันไหม Have you seen my bag? เห็นกระเป๋าของฉันไหม Have you seen my wallet? เห็นกระเป๋าตังค์ฉันไหม อะไรแบบนี้ครับผม ก็ถ้าเราอยากจะถามว่าเห็นสิ่งนี้ของฉันไหม ก็ตั้งคำถามแบบนี้ Have you seen my แล้วก็ตามด้วยคำนามที่เราพูดถึงว่ามันคืออะไรนะครับผม ใช้ชื่อคนก็ได้ Have you seen Joe? เห็นโจป่ะวันนี้ Have you seen Mike? เห็น Mike ไหมวันนี้ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าหากว่าเราจะถามว่าสิ่งสิ่งนี้อยู่ที่ไหน เราก็ตั้งคำถามแบบนี้ อย่างเช่น เราอาจจะถามว่า Where's your phone? Where's your phone? ถ้าหากว่ามีหนึ่งก็ where is ถ้ามีหลายก็เติม r นะ อย่างเช่น Where are your keys? กุญแจของคุณอยู่ที่ไหนแน่นอนกุญแจจะมีหลายดอกใช่ไหม Where are your keys? อันนี้คือถามของเขา ถามของตัวเองก็ได้ เผื่อเราหาของตัวเองไม่เจอ ก็ Where is my phone? โทรศัพท์ฉันอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอเลย ประมาณนี้ได้นะครับผม ถ้าเราอยากจะตั้งคำถามว่าคุณอาศัยอยู่ที่ไหน เราก็ตั้งคำถามแบบนี้ครับ Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน ถ้าอยากจะถามว่าทำงานที่ไหน ลองเดาดูซิว่าต้องเปลี่ยนคำไหน เก่งมากก็เปลี่ยนจาก live ไปเป็น work. Where do you work? อันนี้ไม่ต้องขึ้นเสียงสูงนะ ไม่ใช่ where do you work ไม่ต้องเสียงสูงแบบนั้น Where do you work? Where do you work? คุณทำงานอยู่ที่ไหน Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน ประมาณนี้ได้ครับ ประโยคนี้นะครับผมเป็นประโยคที่เราอยากจะใช้ confirm ว่าคุณเนี่ยใช่คนที่ชื่อนี้หรือเปล่า อย่างเช่น เราอยากจะถามว่าเฮ้ยคุณใช่โจหรือเปล่า เราก็ถามว่า Are you Joe? คุณชื่อโจหรือเปล่า เปลี่ยนชื่อก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ว่ามันจะเป็นชื่ออะไร ก็ are you แล้วก็ใส่ชื่อขึ้นเสียงสูงนะ Are you Joe? Are you Mike? Are you Sarah? Are you Tom? แบบนี้ได้หมดเลย คุณใช่บุคคลคนนี้หรือเปล่า นั่นเองนะครับ ประโยคถัดมานะครับผมเป็นประโยคสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมอย่างที่บอกเลยนะ ถ้าหากว่าสนใจคลิปแบบนี้นะครับผมช่วยกันกดไลค์แล้วกด subscribe ช่องไว้นิดนึงนะครับผมแล้วจะทำต่อให้นะครับเป็นตอนที่ สี่ นะ ประโยคนี้ของเรานะครับก็คือ I'm not at home. I'm not at home. ก็เชื่อมเสียงได้นะ I'm not at not that I'm not at home ตัว T มันจะกลายเป็นตัว D สำหรับคนอเมริกันเนาะ I'm not at home. I'm not at home. ตอนนี้ฉันไม่ได้อยู่บ้าน I'm not at home. ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ ยี่สิบ สำนวนที่ Tutor Word นำมาฝากวันนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากรอดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมาทำตอนใหม่ให้ในสัปดาห์หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ Tutor Word และเพจ ESE ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของเรานะครับผมลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ